สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เช้านี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ อ่าเช้านี้มาดูแปลงหญ้ากันนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋านะคะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้านะที่เรามาดูนะคะ อ่าแปลงหญ้าก็ ถือว่าสวยอยู่นะคะ อ่าต้นก็สูงนะคะ อ่าตรงนี้สูงมากเลยนะคะ อ่าบางที่ก็อาจจะประมาณท่วมหัวนะคะ แต่ว่าอ่าก็กินได้นะคะ อันนี้ก็ยาวไปยันนู่นเลยนะคะ เยอะอยู่นะคะ วันนี้เจ้าของเขาก็คือ อ่าเขาปลูกไว้นะสำหรับเลี้ยงวัวนะช่วงนี้อ่าเก็บเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ อ่าวัวก็ไม่ต้องอ่าทานหญ้าแบบนี้แล้วนะคะ เจ้าของก็เลยนะคะขายให้เรานะคะ เจ้าของบอกว่าอยู่ที่ราคาประมาณ สามพัน คะแนนนะคะ ตอนนี้นะคะสร้อยเพชรก็เลยขอ อ่าไลค์นะคะเพื่อที่จะ อ่าเก็บคะแนนนะคะซื้อแปลงหญ้าให้สร้อยเพชรก่อนนะคะก็ถือว่าหญ้าเยอะอยู่นะคะ เจ้าของเขาเลี้ยงวัวตอนนี้วัวเขาไม่ต้องกินหญ้าแล้วนะคะเขาก็เลยอ่าขายให้เราต่อนะคะ เพราะว่าเราน้องช้างเราต้องกินตลอดเลยนะคะ วันนี้ก็พามาดูแปลงหญ้ากันนะคะก็ แปลงหญ้าก็ถือว่าสวยนะคะ กหน้านี้ก็จะมี เหมือนใบตายแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะคะ ต้นสูงนะคะ ก็เหมาะ ที่จะทานพอดีนะคะ ก็ยาวไปยันนู่นเลยนะคะ ยาวนู่นเลยนะคะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ ก็น่าจะ ทานได้นานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะสวนนะคะว่า หญ้าก็จะสูงไม่ค่อยเท่ากันนะคะแต่ก็ โอเคอยู่นะคะ ตอนนี้จะพามาดูหญ้ากันนะคะ เมื่อสักครู่เราก็พาไปดูด้านนู้นนะคะตอนนี้อ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ พอกินนะคะ ก็ดูๆแล้วก็ช่วงนี้นะคะก็ หญ้าก็จะราคาสูงนิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่า ราคาประมาณนี้นะคะก็ ก็พอสู้ได้อยู่นะคะ อ่านะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับพวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ วันนี้ก็พามาดูแปลงหญ้ากันนะคะ ก็ถ้าได้คะแนนแล้วเราก็จะ เอามาตัดกันเลยนะคะ นี่ก็พาแม่ๆมาดูกันนะคะว่าแปลงหญ้าก็โอเคนะคะก็สวยอยู่นะคะ อยู่ในป่านะคะ เลยวงเวียนมานะคะ เลยวงเวียนประกำ หามา